ไอ้แถวบ้านนี่ต้นขายยูคาครึ่งต้นเหรอเด็ด
ใช่ใช่
อืม
แต่คนคนอื่นบ่เห็นนะพ่อพี่เห็นนะ
อืมแกแสดงว่าแกวางแผนดีนั่นน่ะนะครับ
พ่อพี่เป็นทฤษฎี ลายไปนิดนึง
อืมอืม
อืม
เขาขายกันยังไงเนี่ย ครึ่งต้นนี่ครึ่งต้นปลายเลยหรือครึ่งต้นล่าง
ครึ่ง ครึ่งต้นล่างมันดับเลยนะมันต้องขึ้น ไอ้ท่อนท่อนปลายนะ
อืม สูงไหมต้นยูคาเนี่ยกี่เมตรนะ
ก็ ข้างในเขาตัดออกกะกะประมาณสักห้าสี่เมตรถึงห้าเมตร
อ๋อ
อ่ากะไว้
แล้วเอาท่อนล่างไว้ใช่ไหม
ใช่เอาต้นมันไว้แต่ยอดมันช่วงปลายมันช่วงกลางต้นขึ้นไปหา
อืม
ยอดมันก็ให้คนเอา
อ่ะเพื่อนเพื่อนฟังเพื่อเป็นความรู้ด้วยครับเผื่อใครมีสวนยูยูคาครับเผื่อเราจะขายแบบครึ่งต้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
มันเป็นทฤษฎีนะ อ่ามันอาจจะเป็น
ทฤษฎี
ทฤษฎีอย่างหนึ่ง
แต่มันก็ปฏิบัติได้ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
อ๋อเผื่อเป็นเกษตรทางเลือกว่ากันเถอะเผื่ออยากเผื่อเราไม่อยากขายทั้งต้นเนาะ
ก็คือ ใช่ แม่นแม่น
เราเราก็ขายแบบครึ่งต้นเนาะ
ใช่
แล้วไอเห็นว่าต้นยูคาแถวบ้านนี่สองคนโอบเลยใช่ไหมนี่
แม่นครับแม่นต้นใหญ่
อืม อันนี้
เนื่องจากว่า อ่าต้นยูคาเนี่ยเวลามัน สูงใหญ่เริ่มใหญ่ขึ้นมาปุ๊บเราตัดครึ่งปุ๊บ
อืม
มันสิบ่มีใบ
อืมอืม
ดูดอาหารบ่มีหยังปุ๊บ
ครับ
ลำต้นมันสิกินอาหารอย่างเดียวมันสิเฮ็ดให้เฮาอุไอให้ให้ต้นไม้นะอ้วนผิดปกติ
อืม
ทีนี้ พอปลงยอดขึ้นมาปุ๊บยอดมันก็สิขึ้นเร็วใหญ่เร็ว อันที่ที่มันแตกออกจากที่เราตัดนั่นนะ
อืม ครับ
อ่าพอมันใหญ่ปุ๊บพอมันเริ่มสำแขนสำขาจังซี่อ่าเขาก็สามารถขายได้อีก
ไอ้กิ่งที่แตกแตกออกใช่ไหมเนี่ย
ใช่ใช่กิ่งที่แตกออกเขาก็สามารถขายให้
เออ
พวก
ไอ้
อ่าตัดกระดาษเอาไปส่งโลกกระดาษอย่างพวกเนี้ย
พูดถึงว่าไอ้ต้นสองคนโอบนี่โอ้มัน
หลายปีครับหลายปี
หลายปีเนาะ
อย่างน้อยๆมีสามสิบปี
โอ้โห
สามสิบปีตั้งแต่ผมยังน้อย
เอาขายต้นใหญ่สิได้ราคาเลย
ครึ่งครึ่งอยู่ตอนนี้
นี่เพื่อนๆเห็นไหมความรู้ใหม่ครับบ่าวหมูครับนี่
แต่ว่าอ่ามันมันกินได้เรื่อยๆที่นี่
แกคนโบราณโบราณได้เนี่ยแกรู้จริงนะครับ
อ่าถามว่า ต้นเป็นอย่างยังจงต้นไว้
อืม
อ่าถ้าเกิดว่ามันใหญ่มันใหญ่ไปเรื่อยๆ
อืม
เราสามารถที่เอาต้นนั้นไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้
อืม
สมมุติต้นใหญ่
พูดพูดง่ายๆว่าปลูกต้นหนึ่งนี่ คือกินยันชั่วลูกชั่วหลานนะเนาะเป็นโอ้ก็คือถ้า
ใช่ใช่ คันคันคันฟ้าบ่ผ่ามันก่อน <laughs> มันก็สิกินได้เรื่อยๆครับพี่น้อง
เอ้าแล้วถ้าเกิดว่าไอ้ท่อนปลายที่เราตัดเรานี่ถ้าเกิดว่า เผื่อเราจะขายอีกเราถ้าเกิดมันแตกออกมาเขาคนต่อไปเขาจะปีนไปตัดยังไงนี่
ก็เอาเชือกโหนขึ้นไปเลยนะ
โอ
ง่าย
้
ง่ายแล้วก็ขึ้นไปเหยียบตรงที่เราตัดออก ปุ๊บแล้วเราก็ตัดสามารถตัด
อ๋อ
กิ่งที่มันแตกขึ้นน้ำหลังได้
ป่าเพื่อน
มันสิง่ายขึ้นไปเรื่อยมันสิมันสิยากตรงข้างแรกคือมันเป็นต้นเดียวๆขึ้นไปนะ
ๆอืม
ต้นเดียวๆขึ้นไปปุ๊บเนี่ยมันบ่มีหมองเกาะบ่มีหมองหยังมันต้องขึ้นไปใช้ความพยายามในการตัด
โอ้
ถ้าบ่มีความพยายามปุ๊บก็บ่ได้ไว้นะ
อืมก็ไม่ได้ไหมอีก
ต้องเข้าใจบางคนเขาก็มีบันไดบันไดบันไดลิงก็เรียกบันไดลิงเนาะเอาไม้ไผ่นะไหมเอาไม้ไผ่มาตัดออกแล้วก็สามารถไต่ขึ้นไปนะ
เออ อ๋อ อืม
เรียกบันไดลิง
แสดงว่าสวนบ่าวหมูนี่ไอ้ ต้นนี่น่าจะใหญ่สุดในสวนเลยเนาะใน
แถวนั้นก็ถือว่า
หมู่บ้านเลยเนาะน่ะ
ตองหนึ่งนะครับ
อืม <laughs> ตองหนึ่งเลยเนาะ
เต็งหนึ่งมาได้ตองหนึ่งอ่ะไงก็
ว้า ไม่ธรรมดาเด้อเพื่อนๆต้นสองคนโอบนี่เพื่อนๆก็เห็นไหมครับนี่
ว่า
นี่บ่าวหมูแก แสดงว่าความรู้แกแน่นเด้อครับเนี่ยเกี่ยวกับต้นยูคาเนี่ยปรึกษาแกได้เด้อใครเผื่อเพื่อนๆคนไหนอยากขายยูคาเผื่ออยากขายท่อนบนครับ
ขึ้นต้น
ท่อนล่างก็เก็บไว้ใช่อย่างอื่นนี่เก็บไว้ให้เป็นสมบัติของลูกของหลานได้อีกเนี่ย นี่แหละเพื่อนๆไอ้พ่อบ่าวหมูแกวางรากฐานให้ดีครับคือต้นยูคาต้นเดียวนี่ แกอยู่เนี่ยแกได้ดีเพราะยูคามาต้นเดียวนี่แหละครับจนดูดิครับนี่
ขายได้หลายรอบ
จนแกอยู่ขนาดนี้เนี่ย
แล้วร่ำรวยเท่าตัวมือนี่แหละ
เอาครับเพื่อนๆเดี๋ยว สำเนียงกันเนาะครับเดี๋ยว อนาคตก็ ไปถ่ายต้นยูคาบ่าวหมูเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ดูเนาะครับเนาะ อ่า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 บายเพื่อนนะครับผม ครับ